สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาพบพ้อกันตอนแลงๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ แอดมีแนวทาง ตัวเลข ของ พ่อสนครับมาฝากมาตอนครับผม ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนติดตามแอดมาเนาะ น่าจะยังจำได้อยู่ครับว่า พ่อสน เอฟ ซี มาเลเซียครับ เพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆครับผม พ่อสน เอฟ ซี จากมาเลเซียครับ หลังจากที่ มีงวดหนึ่งที่เราฝัน ครั้งแรกที่แอดนำเสนอครับที่เราฝันเกี่ยวกับน้องภูมิครับ นะครับ น้องภูมิ มาเขียนเลขให้ครับ แล้วก็มาบอก ในส่วนตัวเลขครับ ตัวเลข ที่เขียนให้บ่ออกครับแต่ว่าไปออกตัวเลขที่สนทนากัน นะครับส่วนงวดต่อมาครับผม งวดต่อมา อ๋อ งวดนั่นครับตัวเลขที่ออกก็คือศูนย์ห้าครับ ที่ผสมสนทนากับน้องภูมิครับ เขียนเลขให้หนึ่งเก้า แต่หนึ่งเก้าบ่ออกครับไปออกสนทนากันที่บอกว่า อ่าครึ่งวัน เมืองสวรรค์เท่ากับ ห้าสิบปีโลกมนุษย์ครับเลขออกศูนย์ห้า งวดที่พันงวดต่อมาหลังจากนั้นครับผม พ่อสนฝันเกี่ยว วัด พระอาจารย์ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองครับ แอดก็ได้ทำคลิปนำลงเสนอครับผม แล้วเพิ่นบอกว่า บู๊ ผมมั่นใจล่ออ่าบ่แม่นร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ว่าตัวเลขของพระอาจารย์ธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองจะถูกทั้งบนทั้งล่างครับ กระถูกอีหลีครับผม เก้าสี่กับหนึ่งสี่ครับ นั่นเป็นงวด ล่าสุดครับที่ พ่อสน เพิ่นแบ่งปันแนวทางความฝันของเพิ่นมาครับ แล้วกับงวดนี้ครับวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ๋อ งวดที่ผ่านมานี่พ่อสนเพิ่นบ่ฝัน นะครับก็เลยบ่มีแนวทางก็เลยบ่มีมาเล่าสู่ฟังครับผมแต่ว่า งวดนี้ครับพ่อสนเพิ่นฝันครับ บอกว่าฝันดีในรอบสามสิบปีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย เล่าสู่ฟัง ว่าฝัน ความฝันของเพิ่นเนี่ยฝันเกี่ยวของกับแม่ครู เนาะแล้วเป็นการฝัน สามคืน ติดครับ ฝันสามคืนติดต่อเนื่องเลยครับผม เดี๋ยวเพิ่นพิมพ์ข้อความมา มาบอกครับเล่าความฝันเนาะเดี๋ยวแอดสิอ่านสู่ฟังนะ อันนี้คือพ่อสนเพิ่นพิมพ์มาบอกเลยเนาะ เพิ่นบอกว่า อ่างวดนี้ ผมฝันดี ในรอบสามสิบปีเลยครับ ผมกล้าท้าทุกๆสำนักเลยว่า ตัวเลขงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ สู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับแม่ครูในนี้ก็คือแม่ครูปูดำครับผม สู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับ ตัวเลขของแม่ ครูงวดนี้สามตัวบนและสองตัวล่างแตกแน่นอน ผมมั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เพราะผมฝันว่าบ้านแม่ครูจัดงานทำบุญ นะครับ มีผู้คนมากมายมาร่วมงานพิเศษไปกว่านั้น มีผู้ชายคนหนึ่ง นำช้างเผือกมามอบให้จำนวนเก้าตัวครับ แม่ครูก็รับเอาช้าง เก้าตัวด้วยความดีอกดีใจ ครับในฝันผมถามผู้คนที่ร่วมงานเขาบอกผมว่า แม่ครูโชคดีถูกรางวัลใหญ่ครับ ต่อจากนั้นผมก็ตื่นจากฝันครับ ครับนี่เป็น ความฝันที่พ่อสน เล่าสู่ฟังครับ ฝันสามคืนติดครับผม แล้วกะ มีคืนหนึ่งแม่ครู ได้ช้างเผือกเก้าตัว นะครับ สามคืนติดนี่คือลักษณะที่เกี่ยวพันกับแม่ครูครับฝันเรื่องเดิมซ้ำๆคือบ้านแม่ครูเป็นการเป็นงานจัดงานทำบุญ นะครับแล้วกะ คืนหนึ่งเนี่ยมีคนเอาช้างมา ช้างเผือกเก้าตัวมามอบให้แม่ครูครับแล้วแม่ครูก็ได้ อ่า รับไว้ครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขที่พ่อสนตีเนี่ยครับ พ่อสนตีความฝันจากตัวเลข ก็คือ หาเก้าครับ พ่อสนตีความตีเลขความฝันออกมาหาเก้าเพิ่นว่าช้างเก้าตัวก็เป็นเก้า ส่วนผู้ชาย ที่นำช้างมาให้ตีเป็นหาครับผม ครับ กับพ่อสนตี เป็นหาเก้าเนาะ แต่ว่า <coughs> แต่ว่าพ่อสนเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจมากๆว่า ตัวเลข ที่จะออกเนี่ยครับ เป็นเลขที่อยู่กับแม่ครูครับ ก็คือเลขปูดำเนาะ ซึ่ง แม่ครู่ครับกับปล่อยแนวทางออกมาแล้วเด้ ปล่อยออกมาได้แอดลงคลิปไปเมื่อวานนี้ นะครับแต่ว่า แม่ครู่เพิ่นก็ลงไปได้สองมือแล้วล่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปูดำงวดนี้ครับผมแอดจำเลขหลักสี่ตัวบ่ได้ แต่ว่าจำเลขกอดข้อได้ครับผมเลขกอดข้อเนี่ยจะมีสี่ตัวครับ เลขหลักข้างบนสี่ตัวเนี่ยจำบ่ได้ อ่า มีห้ากับเจ็ด อีกสองตัวจำบ่ได้ครับผมแต่ว่า เลขกอดข้อสี่ตัวเนี่ย จะมีเจ็ดอยู่ข้างบน เจ็ดสวยที่สุดอยู่ข้างบนครับสามตัวที่อยู่ข้างล่างครับก็มี ห้า หกแล้วก็หนึ่ง นะครับเพิ่นวงกลมให้ เจ็ดหกหนึ่ง ครับวงกลมไปที่เจ็ดหกหนึ่ง ซึ่งเป็นเลขกอดข้อนั่นแหละ นะครับนี่คือเลขแม่คู่แต่ว่า วันพฤหัสที่จะถึงนี้ครับผมแม่คู่เพิ่นจะทำพิธีครับ เดี๋ยวจะทำพิธี บวงสรวงในส่วน ครับ วันพฤหัสนี้เนาะทำพิธีบวงสรวงกสิได้ในส่วนของเลขจับคู่แล้วกา เลขตัด นะครับเลขตัดของแม่คู่ครับงวดที่ผ่านมาแม่คู่ตัดหก นะครับ ตัดหกทิ้งเอาไปท่วงน้ำคือเลขหกครับ แล้วกางวดนี้ครับ เลขตัด ล่อวันพฤหัส ถึงจะได้ นะครับ แล้ว ส่วน ในส่วนของตัวเลขจับคู่เนี่ย งวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ จับคู่ให้เลขจับคู่นี้บ่เข่าเนาะแต่ว่าไปเข่าตรงเลขกอดข้อ ในส่วนเลขแม่คู่นะครับเด้อ เพราะฉะนั้น ให้ ไปพิจารณาดีๆนะครับ เอฟ ซี ท่านไหน ที่ ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปในส่วน ของแม่คู่ครับ ก็สามารถไปเบิ่งย้อนได้ครับ แอดลงไว้ให้แล้วเมื่อวานนี้ครับ ย้อนกลับไปเบิ่งว่าเลขแม่คู่ณปัจจุบันเนี่ยมีตัวใดแน่ นะครับหรือ ถ้าบ่อยากย้อนไปเบิ่งก็รอวันพฤหัสครับเพราะว่าวันบวงสรวงเนี่ยแอดกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยครับก็สิเดินทางไปกัน ไปร่วมงานบวงสรวงของของแม่คู่ครับ ในวันพฤหัสครับ แม่คู่เพิ่น ได้รูปปู อ่า รูปปูดำเนาะรูปปูองค์ดำนะครับ เพิ่งจะไปรับมา หนึ่งหนึ่งรูปครับแล้วกะ เดี๋ยวมือ มือวันพฤหัสตั้งแต่เช้าๆเลยก็จะไปรับมาอีก นะครับก็ไปจะรับมาอีก อ่าหนึ่งรูป นะครับแล้วเพิ่นก็มีการจัด ทำพิธีต้อนรับอันนี้คือ ปู่เพิ่นก็ว่าเนาะ ตามที่แม่ครูเล่าสู่ฟังครับ เทิงพระอาจารย์เพิ่นก็ว่าพระอาจารย์ที่แม่ครูไป ไปเจอปู่ดำ เป็นผู้พาไป เป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่ง นะครับเป็นอาจารย์อีกองค์หนึ่ง อ่ารายละเอียดอาจสิบ่ชัดเจนปานใดครับผมเพราะว่าแม่ครูเพิ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆครับผม ซึ่งปู่ดำเพิ่นสั่ง เพิ่นสั่งแม่ครูไว้ว่าถึงเวลาถึง ถ้าถึงเวลาแล้วก็สิได้เจอกัน ปู่ก็สิพาไปซึ่งสองคน เทิงพระอาจารย์กับแม่ครูเนี่ย ก็สิมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกัน ประมาณนั้นครับที่แอดฟังข่าวๆจากที่แม่ครูเล่าสู่ฟังเด้อ นะครับ เอา เอียงอะเสียงออดๆหนูบ่ <laughs> เอานะครับนี่ก็คือ สรุปในส่วนคลิปนี้ครับความฝันพ่อสนครับ พ่อสนฝันเกี่ยวกับแม่ครู จัดงาน ทำบุญ ครับฝันสามคืนติดครับแล้วล่าสุดเมื่อกี้นี่ ก่อนที่ จะอัดคลิปเนี่ย แอดโทรสอบถามเพิ่มเติม ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ฝันอีกครับเพราะฉะนั้นสี่คืนติดครับ ฝันถึงแม่ครูสี่คืนติดเพราะฉะนั้นพ่อสนมั่นใจมากๆวันนี้ว่า ตัวเลขของแม่ครูปู่ดำครับออกทั้งบนทั้งล่าง นะครับแต่จะเป็นตัวใดเนี่ย เพิ่นก็ยังบอกบ่ได้คือกัน นะครับส่วนตีความฝันพ่อสนตีให้หาเก้าครับช้างเก้าตัวผู้ชายนำช้างมาผู้ชายตีเป็นห้าเป็นห้าเก้า นะครับนี่ในส่วนของพ่อสนเอา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับแอดฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม เดี๋ยวถ้าจังไหนมีความคืบหน้าในส่วน เลขทั้งไหนบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ไข่หรือว่าพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับหรือว่าความฝันแม่ครูครับแอดก็จะรีบ นำ มาเสนอ นะครับนำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังครับผมจะได้ทันเหตุการณ์เนาะ ครับเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วครับเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปครับผม ขอบคุณครับ